สวัสดีนะทุกท่าน เราก็แวะมาบ้านเขียวแต่เช้าเลย มาเอาของกิน โอ้ อากาศเย็น โอ้ กำลังนั่งกินขนมอยู่ โอ้ เอาฟืนยังไม่แห้งนะมาก่อไฟนี่ แห้งแล้วบ่ แห้งแล้วเนาะ เออ อ่ะ นี่ขวดนี่ อ่ะ เอาขวดใส่เขียดน้อย โอ้ หมากัดกันเพียบเลย โอ้ ห้องนอนยังไม่ตื่น นอนอยู่ โอ้ โอ้ ปลาก็ได้ โอ้ ปลา มีปลา แล้วก็มีเขียดน้อย โอ้ เกือบไอ้นี่เลยเนาะ นี่
โอ้ล้นเลย
โอ้ เกือบเต็มขวด พี่น้องเอ้ย เกือบครึ่งขวด
เต็มแรงกันใน
เออ โอ้ นี่ด้วยวะ
เลย เออคุณนี่ก็ได้เลยเลย
โอ้
ช่วยช่วยนะ
โอ้ เต็มขวด
ช่วยพูดเหรอ
โอ้ อื้อหือ ทุกท่าน เพียบเลย นี่ ใส่ถุงอันนี้ไปด้วยนี่ นี่ด้วย พี่น้องเอ้ย นะ ไปซื้อเครื่องปรุง เออ กินอะไรนี่ เอาไว้กินหรือยังนี่
โอ้โอ้จะกี่ตัว
อืม
ไงเด้
มีอีกบ่ โอ้ ไปเอามาจากไหนปลานี่ โอ้ กบ โอ้ อึ่งก็ได้ โอ้ โอ้ เพียบเลย เอ้า
ใหญ่ดิ
โอ้ กับข้าวเยอะอยู่ทั้งนั้นนะ
โอ้
เออ เพียบเลย อ่านี่ก็ไม่ได้ว่ากินหมดนะพี่น้องเอ้ย กิน อ่า แช่ตู้เย็นไว้ ไป
ไอ้ไอ้ที่อันใหญ่หน้าบุญที่นะ
อ่า ลวกนะ ลวกแล้วก็แช่ตู้เย็น เอาไว้กินหลายวัน นี่
มือเนาะ
เอาไว้กินวันที่มันไม่มี อัน
มือยี่ที่เหลือ
ปลานี่ยังสดอยู่เนาะ ปลายังไม่ตาย โอ้ เพียบเลย นี่ทุกท่าน โอ้ เอา เมนูกินได้หลายวันนะนี่พี่น้อง ว่าแกงแต่ละที่ก็แกงนิดเดียว เท่ากับเปลือกไข่นั่นแหละ เออ ให้แกงหมดนี่น่าจะกินได้ประมาณเกือบ เกือบครึ่งเดือนนะพี่น้องเอ้ย แกงได้ประมาณเกือบครึ่งเดือน สักสองสามวัน แกงที อ่ะ ทางโน้นยังไม่ตื่น นะครับ โอ้ หล่นนะทุกท่าน อืมมันจะหล่นอีกหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ ตกหลุมทีหล่นเลย <laughs> อ่ะ ไปทุกท่านเดินทางกลับ อืมได้กบได้เขียดมาเพียบเลย เดี๋ยวขากลับต้องแวะซื้อสไลด์ก่อน ไม่มีสไลด์ล้างถ้วยล้างจาน ไปทุกท่านซื้อสไลด์ มีสไลด์หรือเปล่า นี่ เอาเยอะๆเลยขวดหนึ่ง ทำอะไรอ่ะ แตง ขายแตงขาว เท่าไหร่ยี่สิบ โอ้ถามเฉยๆ
จม จมเสียง
เออ กับข้าวลายแล้วปุ่นเต็มหน้ารถอยู่ด้วย เออ เขียดน้อยกบ ปลา
กบอยู่ที่ตลอดเลย
เจ้าหา เออ ไม่ได้ซื้อ
อ๋อ เดี๋ยวพูดเสียงพูดเสียงเสียงทำตลอด
ก็เลยอาย เลยลุง
ลุงเหรอ
ลุงสุดกุสัตนั่นนะ
ก็บุญนก
เออ
สนายเออสนายรวยเกียสนาย โอ้สมไปหาเยอะแยะไป แล้วกูแจ้งให้บุญเนี่ยกี่ก็ทำ มันมันไอ้โอ้โจ แย่ ไปชอบไปใกล้เลยละ
เออมันเลี้ยนะ
แจ่มเจ้า ทำอะไร อะไรบุญเนาะ
เออปะเบ้อ
เป็นเรื่องเรื่องตั้ง ลุงสดแหวะ
เออ
ลุงสดเนาะ
เออ
เนาะ
ปะเบ้อเจิงนะ
เจียวะ
เออ อย่าดึงเจ็กยาญาติพี่น้องไว้ ฮะ โอ้อยากได้รถแบบนี้บ่ หมื่นหมื่นกว่าบาท เออมาเปลืองน้ำมัน ได้แล้ว เจอกับเจ๊ดงน่ะนะจีมห้าหกปีอยู่ อัมบาซื้อเลยเด้ เออต้นกว้ามมอไซค์ เออ กวดตั้งเสีย ไป ชาวบ้านเขาก็สนใจกบเขียดเรามากเลย โอเคครับทุกท่านนะเดินทางไปต่อไม่รอแล้วนะ โอ้โรติเมิก แบแล้วอิดจุยกวด เพราะแต่ก่อนเนี่ยผมเคยมาอยู่ในหมู่บ้านนะทุกท่าน พอบ้าน บ้านตายายอยู่ในหมู่บ้านแต่ตอนนี้เพิ่นขายที่ไปแล้ว เพิ่นขายไปหมดแล้ว อ่ะโอเคครับทุกท่านยังไงก็ ฝากไว้เท่านี้เนาะ เดี๋ยวจะเดินทางกลับให้เร็วที่สุดนะฮะเพราะว่าจะได้ทำกับข้าวกินนะฮะพี่น้องจะได้ไปลุยงาน วันนี้ไม่ไปแวะซ้ายแวะขวานะฮะ ไปทำแทนธุระเราก็แล้วเลย ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ